ชื่อเฟิร์นค่ะ กลุ่มเซอร์ค่ะ วันนี้ร่อนทราย
สนุกดีมากเลยครับ
สนุกดีเหรอ
ครับสนุกเพราะว่ามันเป็นงานที่ได้ออกกำลังด้วย แล้วได้แรงด้วยแล้วก็ได้งานด้วย
ต้า ต้าอ๋อต้ามออะไรครับ
สองครับ
รู้จักอายังครับเนี่ย
จากแล้วครับอนินดอนครับ
นามสกุลล่ะ
ตั้งใจจน
ตั้งใจจน
สนุกไหมลูก อา
สนุกอ่ะ
อาได้ออกกำลังเนี่ย
เออ
เหงื่อออกเลยครับเนี่ย
เออเหงื่อออกเลย
เฟิร์นเป็นพนักงานขน
พนักงานขนนะ
เป็นคนเติมน้ำด้วย
อ๋อเฟิร์น
เติมน้ำให้ทุกกระบะเติมน้ำก่อนแล้วก็เอาทรายเอาทรายใส่อันเนี้ยแล้วก็ร่อนอย่างนี้อันนี้เรียกว่าร่อนเปียกมีร่อนเปียกกับร่อนแห้ง
ร่อนแห้งเหรอ
ใส่ตะแกรงแล้วก็ร่อนแล้ว มันเต็มแล้วก็จะตักขึ้นรถ
ก็ดีมันได้มาอยู่กับ หลานๆที่หมุนพระราม
เนี่ยสมุนพระราม
ค่อยอาศัยบอกกันวันนี้เขารู้สึกว่าเขาร่วมพลังกันดีมาก
โอเคครับต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองครับ ก็ขยันครับ
แหละ ข้างล่างรถเข็นอ่ะ ดูดิตรงข้างๆล้ออย่างกับขี้เลยของพี่กับร้านยิ่งกว่าเลย
ขี้ดิน
สี่สิบห้า
ยี่สิบห้า เรื่องนี้ไม่ควรจะบอกแก่ใคร
วันนี้ก็ลงตัวดีขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยยังขัดข้อง มีหลายเรื่องที่ต้องปรับปรุงอย่างเช่นครั้งที่แล้วเนี่ย กระบะแตกกระบะรั่วเวลาเราเติมน้ำก็น้ำไหล อันนี้ก็เลยไปซ่อมไปอุดเรียบร้อยก็ร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันดีพร้อมเพรียงเรียกว่า มาก็จับงานเลยไม่ต้องรอให้อธิบายอะไรก็เลยไม่ต้องเพราะว่าเด็กเราพร้อมเตรียมพร้อมที่จะทำงานกันอยู่แล้ว
เอาละลุยหมดกองนี้ให้เลิกก่อนเวลา
โอ้ แม่ทำไมทำอีกแล้วอ่ะทำร้ายจิตใจมากเลย
โอ้ยนะโอ้ยนี่สิจะได้ลูกจะได้ฮึดสู้กำลัง
ก็เด็กเขาก็ขยันดีค่ะท่าน ใจก็เด็ก
ยังช่วยผู้ผู้ใหญ่ด้วยค่ะเด็กสองคนนี้เขาทำตามลำพังสองคนทุกหน้าที่ก็เลยมาเสริมให้
เอาละถ้าเหนื่อยก็บอกให้พี่ก็ช่วยนะ
ก็สบายดีอยู่เนาะมา มาเป็นเพื่อนลูกหลาน
เอิม รู้สึกสนุกค่ะ
สนุกเหรอโอ้โหไม่ได้เล่นเกมสนุกเหรอ
สนุกค่ะ
เออร่อนทรายสนุกด้วยแล้วงานนี้กับช่างไฟไหนง่ายกว่ากันครับ
ทำไฟง่ายกว่า
ทำไฟง่ายกว่า เอ้าทำไฟมันยากจะตายนะไฟจะดูดมัน เดี๋ยวก็อะไรเงี้ย ต้องเข้าใจอะไรเยอะแยะ แต่อันนี้ไม่เห็นจะต้องยากเลยแค่ร่อนทราย
มันไม่ค่อยเคยทำมันทำมือด้านหมดเลย
ดูซิดูมือซิ โอ้โหนี่เขาเรียกว่ามือคนทำงานจริง ไอ้ไม่ตายวันนี้เหนื่อยยัง
ก็ยังขอทำงานสบายๆไปคิดซะว่าเล่นทราย
โอ้เหมือนเด็กเลย ฟางลาเป็นไง
ก็โอเคดี
โอเคอยู่นะ อย่าลืมรู้จักยายด้วยนะนี่นั่นยายชื่ออะไรรู้ไหมนั่นน่ะ
ยายแสงหรือเปล่า
ยายแสงโอ้โหรู้จักยายแสงด้วย ไม่ธรรมดา อันนี้พี่อะไรนี่พี่อะไร
เก้า
เก้าเหรอพี่เก้าเรียนอะไร
เรียนปวส
ปวสอะไร
ช่างยนต์หรือเปล่า
เออปวสช่างยนต์ใช่ไหมครับพี่เก้า
ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไรรู้ยัง
เออเออเด่นไว้ขาแล้ว
รู้จักชื่อหลานเลย
ใช่ฟิล์มเปล่าใช่ฟิล์มเปล่า ไม่ใช่ เออเฟิร์นเฟิร์นน้องฟิล์มใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม
ฮะน้องฟิล์ม
ได้ได้หนึ่งศูนย์
เพิ่งรู้จักว่าเป็นน้อง
คนนี้เป็นแฝดสามสยามไทย
บิ๊กฐานไฟฟ้าเขาบอกทำไฟฟ้าง่ายกว่าร่อนทรายว่างั้นนะ ร่อนทรายไม่เห็นง่ายเลยง่ายจะตาย
คนนี้นี่ ตาต้า มีรักยิ้มเกือบร้อยอัน
มิ้ง
เนี่ยมิ้ง
มาผู้ผู้ใหญ่ที่ยืนข้างๆชื่ออะไรมิ้ง
อ่า ใครรู้จักมาก
เออหนูรู้จักค่ะ
ยายแสง
เอายายแสง
โอ้ ยายแสงบ้านอยู่ไหน
แสงแสง
ยายแสงบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ใน
จัดการเลยเรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่โรงแรมพูค่ะ
อายุเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
อายุสองขวบ
เจ็ดสิบสี่แหละ
โอ้โห
อายุเจ็ดสิบจะบอกว่าเจ็ดสิบห้า
ทำงานกับหลานเลยเห็นไหม คนไทยก็มักของแถมไม่ใช่หรือ
ใช่คนไทยก็ชอบของแถมไม่ใช่หรอคะ ในการซื้อของใช่ไม่ได้ซื้อของคนจะเป็นคนต่างชาติเอ๊ะสมมติที่เราคิดไม่ทัน
สยามเทคโนค่ะ
พบคุ้นกันทั้ง บ้านวัดโรงเรียน เด็กก็จะได้ ร่วมกิจกรรมกับผู้ใหญ่ มันก็เหมือนครอบครัวนะครับชีวิตเรา
ทุกคนก็รู้สึกว่าดีนะ บวรนี่หมายความว่าทุกคนได้ได้เคลื่อนตัวไปทุกทุกสิ่งทุกอย่างทุกหม่อง
แม่ครัว
หมายความว่าตรงไหนที่ที่ต้องการความรีบเร่งหรือรีบด่วนอะไรเงี้ยก็โอเคก็รู้สึกว่าพวกเราไปได้ดีค่ะท่านครัวนี้ถ้าว่าบวรปุ๊บนิสิตก็จะออกจากโรงครัวไปที่อื่นนั้นเราก็จะมีน้อยแต่เราก็พยายามสรรพสิทธิ์ตัวเองให้มากในการขนขวายที่จะใช้กำลังที่มีทำให้ให้ทันนะคะท่าน
ใช่
ก็สนุกดีค่ะพวกเยอะ
สนุกดีนะ
มีแต่เพลินทุกวันทุกวันนะเพลินนะ
วันนี้ทำผักลวกค่ะพอดีแม่พลังพรก็ไปธุระแป๊บหนึ่งก็เลยมอบหน้าที่ให้แต่เขาก็ลวกไว้ให้บ้างแล้ว
เหรอเหนื่อยไหม ตัวเล็กกว่าเพื่อนเยอะเลย
ค่ะไม่มีไส้ในเลยค่ะ
ฮะ ไม่มีไส้เลยอ่ะเหนื่อยไหม
ว่าไม่เหนื่อยแล้วค่ะแต่อุปสรรคคือสอบไม่โดนค่ะ
ฮะอ๋อไม่ถึงกับน็อกเนาะ เหนื่อยไหมแม่วันนี้ เหนื่อยไหมครับ
มันล้าหลายวันแล้วค่ะ
หลายวันแล้วเนาะอ๋อ
ค่ะมันเป็นออเดอร์ที่ยิงยาวแล้วคนมันน้อย เด็กๆช่วยได้ไหมได้ค่ะถ้าไม่มีเด็กก็ตายอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นแรงงานที่ถามว่าหนักไหมมันก็ไม่ได้หนักมากแต่มันเป็นงานที่ต่อเนื่องนะคะ
ตัวเล็กยังไงครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ ว้าวอ้าวสู้ๆ ตัวเล็กจะไหวไหมดูสิ สามอัน โอ้โหโหนเลยเหรอ
ใส่ถุงนี้
เอากระดาษออกใช่ไหมคะท่าน
เอาพลาสติกเกอร์ออกนะ ใส่ถุงนี้ทีนี้
อันนี้นะคะอันนี้บีบ
ทั้งนั้นแหละทั้งหมดนั่นแหละ
แต่คนว่าหนูหน้าเหมือน
นี่นะ คลายคลายฝาขวดไม่ต้องเอาฝาขวดทิ้งนะ ทิ้ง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  พลาสติกที่กรีดแล้วใส่ถุงขาดเนี่ย ใส่ถุงขาดนี่นะ นี่นี่พลาสติกที่กรีดแล้วใส่ถุงขาดนี่ได้นะ
ทำงานแล้วได้เลย
โลละ
เจริญธรรมค่ะพบกับกิจกรรมบวรของชาวบวรราชธานีอโศกนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วที่พวกเราบ้านวัดโรงเรียนได้มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนอุทยานบ้านกุดระงมค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันในวันนี้ค่ะ เจริญธรรมค่ะดาวทำอะไรเนี่ยกำลังทำอะไรคะ
การจะใส่ปุ๋ยค่ะ
ใส่ปุ๋ยเนอะเนื่องจากไอ้มะพร้าวที่เราเห็นนี่นะคะคือปลูกไว้เราไม่เราไม่เคยให้ปุ๋ยให้ให้น้ำให้ให้น้ำแต่ไม่ได้ให้ปุ๋ยมาเลยเนาะวันนี้เราก็เลยมาจัดการให้ปุ๋ย
เมื่อเช้าปลูกมะเขือค่ะ
อ๋อตอนเช้าปลูกมะเขือตอนบ่าย
ตอนบ่ายก็
ก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อความรู้สึกที่หนูได้มาทำกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่ในวันนี้หนูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
ก็ อบอุ่นดีค่ะ ก็สนุกค่ะ หนูรู้สึกว่าถ้าให้นั่งอยู่ห้องเรียนตลอดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้หนูก็ไม่ไหวค่ะ หนูชอบแบบมาทำงานบ้างอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ มันมันสนุกดีค่ะ มันได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยก็มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นก็รู้สึกว่าเริ่มเริ่มชิน เริ่มคุ้นชิน เริ่มรู้จักกันมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ มัน มันเป็นเหมือนกับว่าพอทุกวันจันทร์น่ะทุกคนจะต้องเตรียมพร้อม
ค่ะ
เพื่อเพื่องานนี้ จะต้องวางภารกิจ อันอื่นออกไป
ค่ะ
ค่ะ เพื่อที่จะได้มารวมกัน ก็ รู้สึกดีนะคะ มันได้จิตวิญญาณรวม
ค่ะ
แล้วก็ได้เรียนรู้งานที่ที่เราไม่เคยทำ นะคะ
เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยที่จริงอย่างดังเดือนเนี่ยเขาระบายออกมาว่าเขาเองเนี่ยเขาไม่มีความสุขแล้วเขาท้อแท้อะไรเงี้ยปัญหาอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ เอ่อทีแรกเนี่ยทำก็เหนื่อยๆไปอ่ะแต่เขาไปเขาไปเขาไปเห็นเนี่ยเอ่ออ่าน้องฟุ้งกับฟ้า อ่าสองคนโดยเฉพาะฟุ้งเนี่ย ตัวเขาเล็กนะฮะ
ตัวเล็กค่ะ
ฮะมันจะเอากระดกก็ยังไม่ค่อยจะได้
อ๋อคนปุ้ยนะคะ
<laughs> เขาก็พยายามแล้วเขาสู้จนเลิกอะฮะ
เหรอคะ
แล้วเขาก็สนุกเขาก็ยิ้มเป็นไงเขาไม่เป็นไรก็ก็ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใจเขาสู้
ปสองปสองอะ
ครับไอ้ดังเดือนก็บอกเนี่ย เขาเห็นเด็กแล้วเขาก็เลยใจมันขึ้น
ใจมันก็เลยขึ้นนะ
ใจมันขึ้น
เด็กตัวเล็กตัวน้อยยังไม่ท้อถอยเลย
ใช่ คือเด็กเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยไปสมัครเป็นสมาชิกของแก๊งใน เติมเต็ม
อ๋อ
เติม
ปหนึ่ง
เติมเต็มแล้วก็ในเวียงในวัง
ในวัง
โอ้โหกว่าจะขอเขาเข้าแก๊งเขาได้นานนะครับ
เออเรียกว่าคือปู่นี่ไปขอเข้าแก๊งเด็กปหนึ่งปสองนะคะ
ตอนนี้เขารับนะฮะ
อ๋อเอาเด็กรับเด็กรับเป็นทีมแล้วนะคะ
เป็นทีมแล้วหัวหน้าก็คือเติมเต็มคือผมมองว่าผมถ้าผมอยู่กับเด็กเนี่ยโอ้อายุยืนแน่เลย
ครับหัวเราะทั้งวันได้
ใช่เมื่อเช้านี้ขนปุ๋ยดิฉันก็ได้กำลังใจจากเขา เพราะว่าเขาตัวเล็กแต่เขาก็พยายามที่จะเอาให้ได้สามสามสามถุง
สามถุงถุงละยี่สิบ
ถุงหนึ่งยี่สิบห้ากิโลก็หนักดึงก็ไม่ขึ้นทั้งไงก็ไม่ขึ้นก็ผู้ใหญ่ก็ไปช่วยอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลยเอ๊ะเราทำไม เราเราเรากำลังเบื่อแล้วเราก็เหนื่อย
เราเหนื่อยนะ
ใช่เราเหนื่อยกันนั่นแต่พอเราเห็นเด็กแล้วทำให้เรามีกำลังใจแล้วเราก็ active ก็พอดีกับช่วงรถรถปุ๋ยมาพอดีขึ้นปุ๋ยมันทำให้เรา active ขึ้น เราก็เลยรู้ว่ากิจกรรมบวรนี่มันเหมือนภาษาอีสานที่เขาบอกว่า ถ้าเราทำคนเดียวนี่คือดูดูผู้เดียวนะ
ดูขยันผู้เดียวขยันคนเดียวค่ะ
มันเป็นกุศโลบายว่าดูผู้เดียวเนี่ยมันพอท้อขี้ขาดหลายคน
อ๋อ
แล้ววันนี้การทำงานวันนี้ได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้ประโยชน์อย่างแรกก็คืองานที่ค้างอยู่มันสำเร็จ อย่างที่สองก็คือเราได้ เราได้ รวมตัวกันเหมือนกับครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งที่ มีปัญหาอะไรในครอบครัวก็มาช่วยระดมแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นให้เสร็จลุล่วง
ได้ ฝึกการอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะแล้วก็มีสมาธิมีสติใน การใช้เครื่องมือในการทำงาน ขอบคุณค่ะ
ก็ทำงานวันนี้ก็ สนุกดีครับแดดก็ไม่ร้อนครับอุปสรรคก็ ไม่มีครับ ก็ทำงานวันนี้ก็เห็นทุกคนช่วยกันดีก็ มีความสุขสนุกสนานกันดีครับ
สำหรับผมผมว่ามันน่าเบื่อครับ ตักสามทีเอาไปเทรอเขาร่อนแล้วก็ ยกไป เอาไปทิ้ง มันไม่เป็นอิสระครับอยู่อยู่แค่ตรงนั้นก็ ไม่ค่อยสนุกครับ แค่นี้ครับ
ทำงานวันนี้ ก็รู้สึกดีครับทุกคนช่วยกันดีครับ ผู้ใหญ่ก็เอาภาระดี อุปสรรคก็มีมดครับ มดกัด
โอกาสค่ะ วันนี้ก็ทำงานสนุกดีค่ะ เล่น <laughs> ก็ผู้ใหญ่ก็ทำงานดีค่ะ เด็กก็โอเคค่ะ
ทำงานวันนี้ก็สนุกค่ะ รู้สึกว่าทุกคนก็ช่วยกันดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่เกี่ยงงานกันค่ะ แล้วก็ ร่อนทรายมันก็งานก็สบายค่ะสนุกดีแต่ น่าเบื่อก็ตรงที่มัน ร่อนซ้ำไปซ้ำมาแล้วมันก็ปวดแขน ก็ รีบทำให้มันเสร็จ
ร่อนทรายมันก็สบายสบายค่ะ แต่ว่าไม่ชอบตรงมันเปียกนี่แหละค่ะ ก็คือ มันเปียกแล้วมัน ไม่สบายตัวค่ะ ก็ทำงาน สนุกสนุกค่ะไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่ง แต่แค่มันไม่ทันเรียนแค่นั้นค่ะ
เอ่อวันนี้ก็ทำงานร่อนทรายก็ ไม่มันเป็นงานสบายค่ะ ไม่ค่อยเหนื่อย แดดก็ไม่มี แล้วก็อุปสรรคก็คือมันเปียกไปหน่อยค่ะ มันก็ร่อนทรายมันก็ต้องเปียกนะคะ แต่ว่า มันก็ หนาวอยู่ค่ะ แล้วก็ทำงานซ้ำๆเดิมๆมันก็ น่าเบื่อ แต่ก็งานก็เสร็จ ค่ะ แล้วก็มีขี้เกียจด้วยค่ะ ก็มีความรู้สึก ขี้เกียจบ้าง รู้สึกไม่อยากทำบ้าง แต่ก็ทำก็มีเล่นบ้าง แต่ก็ พยายามทำอยู่ค่ะ แล้วก็เมื่อยด้วยค่ะ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
เอิมวันนี้ก็สนุกดีค่ะ ทำงานซ้ำๆไม่เบื่อค่ะ มันสบายสบ อย่างเดียวก็คือเปียกค่ะ ไม่รู้ใครฉีดน้ำใส่ ชื่อเล่นชื่อมิ้งค่ะ วันนี้ทำงานก็สนุกค่ะ อุปสรรคก็คือเปียกมากเลยค่ะ
ก็สิ่งที่ได้วันนี้ก็คือได้ได้ความคิดว่า สิ่งใหญ่ ๆ ทั้งปวงก็เกิดจากเม็ดทรายหรือน้ำหรือหินเล็ก ๆ นี่แหละค่ะ ก็ให้พวกเราค่อยๆทำสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะสั่งสมเป็นประสบการณ์ให้กับพวกเราอนุโมทนาทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจทุกๆคนค่ะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ช่วยกันช่วยกันดีค่ะ รู้สึกที่ฉันมาทีหลังก็ ยังยังไม่เมื่อยเลยค่ะ <laughs> รู้สึกเอาแล้วไปจุดไหนต่ออะไรเนี่ยอยากไปต่อ
วันนี้รู้สึกประทับใจเด็กๆทุกคนนะคะ ว่าโอ้งานก็หนักอยู่พอสมควรสำหรับเด็ก แต่ว่าทุกคนก็สู้ขยันนะคะตักทรายก็หนัก โดยเฉพาะน้องเกาลัดนะคะ มาวันนี้เกาลัดก็สู้งานค่ะ ไม่อู้งานแล้วก็ไม่ไม่ทิ้งงานง่าย ๆนะคะ เป็นคนร่อนทรายก็ก็ร่อนจนจบจนเสร็จนะคะ
วันนี้ก็ ดีใจมีความสุขนะคะที่ได้ทำงานร่วมกับลูกหลาน เห็นแต่ละคนนี่ทำงานนี่ เอาภาระกันดีมาก มันมีช่วงหนึ่งที่เหนื่อยนะคะ เรียกหาเฟิร์นเฟิร์นก็รีบลุกขึ้น กระฉับกระเฉงมาช่วยเลยอ่ะต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ แบบไม่อิดออดไม่อะไรเลย เฟิร์นช่วยยายหน่อยลุกปุ๊บมาจับจอบเลยค่ะท่าน
จ้าขอบคุณหลายๆ ลูกหลานก็ทำงานดียายสิได้อาศัยไฟเพิงลูกหลานนั่นล่ะ
สาธุ
พ่อก็ดีใจว่าได้ทำงานกับลูกๆหลานๆเพราะว่า มันดีใจที่ว่าลูกหลานสี่ห้าคนมาถึง ก็เลยดีใจนะดีใจเพราะว่าเขามันมันมีเพื่อนเยอะอีกเนี่ยเขาเพื่อนเยอะกับ
คนหนึ่งก็ว่าเออทำงานซ้ำซากเบื่อ อีกคนหนึ่ง ก็บอกว่าไม่เบื่อ อันนี้ก็ลูกก็ เออถ้าเปลี่ยนจากเบื่อมาไม่เบื่อก็ดีเนาะเพราะวันจันทร์เราจะต้องเจอกันแล้วก็เจองานซ้ำซากอย่างนี้แหละถ้าไม่อุตสาหกรรมก็กสิกรรม ยายก็จะเรียนรู้ไปกับหลานๆลูกๆนี่แหละ แล้วเราจะไปด้วยกันก็ ขอขอบใจลูกๆที่สะท้อนมาให้ยายฟัง ก็ค่อยๆเราจะค่อยๆแก้ไขไปด้วยกันก็ขอบใจผู้ใหญ่ที่วันนี้มาอบอุ่นมากกว่าทุกครั้ง
วันนี้เป็น มวลของบวรที่ครบ ด้านโน้นเป็นมวลของบ้าน อันนี้มวลของวัดมีสมณะสองรูปด้านนี้โรงเรียน นี่คือมวลที่ดีที่สุดของบวร อันดับสองคือบรรยากาศแบบนี้ดีที่สุด นะ คือร่มรื่น ไม่ร้อน อันดับสามอาชอบที่สุดคือทำงานที่อยู่กับน้ำ อันดับสี่ พ่อฐานเตรียมงานได้ดีที่สุด อุปกรณ์ครบ นะครับไม่ต้องเสียเวลาสะดวกทำงานสะดวกมากให้คะแนนเตรียมงานเต็มร้อย นะครับ
นั้นลองคิดใหม่ให้เหมือนที่หลวงปู่พาคิดก็คือว่าความซ้ำซากไม่ใช่ความน่าเบื่อหน่าย เพราะเหมือนเรากินข้าวทุกวันเหมือนเราต้องหายใจตลอดเวลา เฮ้ยหายใจเบื่อหายใจแล้วไม่หายใจดีกว่าตาย <laughs> เพราะนั้นงานก็เหมือนกันเนาะทุกอย่างก็อย่างนี้แหละถ้าเราคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องถูกเรื่องดีทำไปลุยไปแล้วจะหายเบื่อ อ้าวสาธุ
สาธุคืออย่างอารินดอนบอกว่า แม่ฐานเตรียมเตรียมงานพร้อมอ่ะนี่ก็ ก็เตรียมนะเตรียมพร้อมเมื่อคืนเนี่ยมาเชื่อมเหล็กหลังจากเสร็จรายการประชุมนะ ซ่อมในรถเข็นน่ะมันมันชำรุด ก็เลยมาเชื่อมเชื่อม เกือบสี่ทุ่มถึงจะเสร็จ ก็เอาไว้ให้มันได้งานเดินวันนี้ กระบะก็ฝากเอาไว้ครั้งที่แล้วเนี่ย ล่อนไปก็ต้องหาดินเหนียวมาโปะเพราะว่ากระบะมันแตกกระบะร่อนทรายนะ ครั้งนี้ก็เลยอุดเรียบร้อยหมดทุกอันเลยไม่มีปัญหา ก็ สรุปแล้วก็สำเร็จด้วยดีก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคน สาธุ